ที่นี่ในธรรมเปิดกับไขวิบากให้ฟังเนาะว่ากรรมของทั้งสองนี่มันคืออะไรอย่างแต่ว่า มาพลัดพรากจากกันเนี่ย วงสวรรค์นี่ก็เดี๋ยวก็เรื่องหนึ่งเดี๋ยวก็เรื่องหนึ่งเนาะได้ อันมีแต่เรื่อง มาเดี๋ยวนี้มาพระนางอิสีทลานะพอจะปิกบ้านปิกเมียงแล้วก็มาพลัดพรากจากกันแหมันเป็นเรื่องราวมันเป็นจะได้ เนาะในธรรมเปิดกับไขฟังว่ามันเป็นเรื่องอะไรอย่างนอกจากว่ากรรม เป็นเรื่องของกรรมของเวรกรรมคือการกระทำที่ได้ทำไว้ในอดีตชาติมันก็ติดตามตัวมามันรอวันเวลาที่จะส่งผลสนองตอบ ถ้าบุญเปิ่นมีนักเปิ่นก็ยังไม่ได้รับผลกรรมนั่นเตี่ยแต่แต่ถ้าถึงเวลา กรรมนั่นก็จะฮื้อผลกรรมบดีนั่นแหละพี่น้อง เหตุเพราะว่าในจาติปังกรสองคนเนี่ยเป็นกูผัวตัวเมียด้วยกันเป็นทุกขตะลำบาก ไปเกิดเป็นคนตุกอยู่ในป่าเสาะหา นะของป่าของดอยยัง กินแหลกอาหารกันไปเป็นวันๆวันหนึ่งไปปะเสนกน้อยนอนอยู่ในห้างแม่มันบ่อยู่ไปเสาะหลาหาอาหารมาเลี้ยงลูกมันนะเนาะอ่าเสร็จที่นี่ อ่าทั้งสองคนนี่หันลูกนกหันห้างนกไปยื้อพอมีลูกนกอะไรเอานกมาเลี้ยงก็บอกคือถึงหัวอกเปิ่นเนาะว่าเออแม่มันก็มีอย่างนี้นะเอาลูกเปิ่นมาเลี้ยงผากแม่ผากลูกเปิ่นเสร็จที่นี่ อ่าแม่น่ะมันปีกมาเนาะเอาอาหารปีกมาพอหาลูกบ่มีก็โอ้เสียใจห้องในก็ได้ก็อุตส่าห์ไปเสาะอาหารมาจะให้ลูกกูแต่ก็มาป้อนให้ลูกกินกูขาบกูขาบไปเดี๋ยวนี้ลูกหาย ก็คงลูกคงจะบ่บินหนีไปไหนอะเพราะมันยังน้อยอยู่เนาะขนก็ยังบ่มีแต่บินก็บ่จางแต่ ต้องมีคนลักไปไปแน่นอน แม่นกนั่นก็เลยสาบแจ้งไว้เนาะก็ไผเนี่ยยังได้ก็ขอขึ้นได้ยังอันเนอปัดผากจาก อ่าฮือแม่ฮือลูกปัดผากจากกันเกิดมาจัดหน้าหนใดก็ขอให้มันได้ปัดผากจากกันพอง ขอให้มันได้รับความผิดหวังได้หู้ว่าการได้อยู่ไกลจากคนที่ตัวเก่าฮักมันเป็นยังไงกับกำแจงของ อ่าของแม่นกนั่น อ่าก็เป็นอย่างอี สุดท้ายมาเนี่ย อ่าสองคนนี่มาเกิดในจาติปัจจุบันก็ยังได้มาเป็นกูกัน เนาะเสร็จแล้วก็กรรมที่ตัวเก่าทำไว้นั่นก็เลยเนี่ยฮือถึงสองคนได้ปัดผากจากกันไป อ่าที่เป็นจี้พ่อมใจกำแจงของนกนะ <laughs> ใจกำแจงเพราะว่ากำแจงของคนนี่บ่สามารถที่จะย่างไผเป็นอย่างได้หมดอะ ทำดีสร้างทานเขาจะว่าบ่ดีเขาจะแจ้งให้ปั้นตายยังได้กระจ่าง นะมันมีผลเพราะเขาทำดีผลเขาก็คือความดี แต่ถ้าเขาทำชั่วคนจะซักเสริญเยินยอคนไผ่บ่ฮู้ว่าเป็นคนชั่วเพิ่นจะซักเสริญว่าดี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  ชมจะได้กระจ่างมาเกิดเริ่มเป็นคนดีได้เพราะว่าทำความชั่ว นะกรรมก็เป็นของคนที่ทำอย่างใดก็อย่างอันทำดีก็ได้กรรมดีทำชั่วก็ได้กรรมชั่ว เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สองคนเนี่ยวงสวรรค์กับนางอิสีทาราได้รับในปัจจุบันที่พลัดพรากจากกันนั่นไม่ใช่เพราะกรรมแจงของนกแต่เป็นเพราะกรรมที่เปิ้นได้ทำไว้ได้แยกนกได้แยกแม่แยกลูกไปอันนี้ก็ ตัวติดตามมาด้วยตลอดนะกรรมนั่นตัวมาตลอด ห้อมหัวว่า การที่เปิ้นได้ตายจากจาตินั่นจากทุกขตะมาแล้วเนี่ยมาเกิดจาติต่อไปไปจะได้เป็นกูกันก็เป็นได้พัดภาคแล้วกี่เตี่ยกี่ข้างกี่หนบ่ฮู้นะกว่าจะมาถึงวันเนี้ยกว่าจะมาเป็นวงสวรรค์กว่าจะมาเป็นอิสีทารา แล้วที่สุดมาก็ต้องมาพัดภาคกันแหนครั้งหนึ่งอันนี้คือลักษณะของการตอบแทนของกรรมที่ได้ทำไว้มันจะตุยมาตุยมามันรอวันให้ผล นะรอวันให้ผลตอบแทนบอกว่าความดีบอกว่าความชั่วจะติด ไปตลอดติดกับจิตวิญญาณน่ะไปตลอดเปิ้นว่าติดเหมือนกับเงาเต็มตัวเนาะตุยไปตลอดแล้วรอวันจะส่งผล อ่า อ่าที่นี่ที่นี่วงสวรรค์เนี่ย อ่าปิกไปหาวงสวรรค์ละว่าวงสวรรค์นี่เป็นจะได้พ่องหลังจากตีเสาหานางอีสีทลาบอปะก็ให้อะกันเนาะให้โอ้โหเมียดอกเก่าไปตีไหนยังได้ อ่าแล้วก็อยู่ในป่าคนเดียวก็อยู่หันจะหลายวันนะถ้าก็มาเอิ้นหาก็ได้ยินเสียงตอบเดินแหวดไปแหวดมาเสาะหาตะมูใกล้ก็มีมั่นใจว่านางอยู่แถวนี้ก็เลยเอาตั้งหน้าเป็นหมาย อ่าไปเลยๆจนกระทั่งไปถึงเมืองปัจจันตปุรี นะก็ไปปะใส่สองเท่าอยู่ตูบน้อยมุงค้า อ่าก็เลยไปขอพักอย่างก็เปิดสมัยนั้นก็มุงค้านั่นนะเนาะ มุงค้ามุงตอกถึง อ่าแต่ที่นี่ก็ไปขอพักอย่างกับสองเท่าสองเท่าปกติอินดูขุนน้าเนาะว่าโอ้มลาลูกที่ไหนยังได้มา อ่าแต่ว่านะไอ้วงสวรรค์ก็บอกว่าเดินทางไกลมา สองเท่าก็เลยตกแต่งห้างดาอาหารของหวานลูกไม้มาเลี้ยงมารับตอนถามที่ไปตีมา เนาะว่าอันลูกที่ไหนยังได้มาวงสวรรค์กับเราให้ฟัง แล้ววงสวรรค์ก็ถามตอบถามต่อไปแหมว่าถามไปแหมว่าที่นี่เป็นที่ไหนเมืองไหนอย่างยังไดนะสองเท่าก็เลยบอกกับเมืองเนี่ยจื่อเมืองปัจจันตปุรี เจ้าเมืองจื่อสุริยะวงศาเมียของเจ้าเมืองจื่อสุวรรณบุปผาเจ้าเมืองมีลูกบ่าวคนหนึ่งชื่อว่าจันตวาด บ้านเมืองแห่งนี้ที่จริงแล้วอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรอย่างต่างๆมากมายนี่นะในน้ำมีป่าในนามีข้าว อุดมสมบูรณ์ค้าขายไร่หล่องอย่างก็ดีแต่ว่ามันมีตัวบดีอยู่ในบ้านในเมืองนี่นะนั่นก็คือยักษ์ มียักษ์อยู่ในบ้านในเมืองเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยมันจะออกมาเสาะหลากินค้นเตือไผ่บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าไผ่จะเป็นจะเป็นร้ายต่อไปในรอบปีใหม่ทุกคนก็อกสั่นขวัญหายเนาะปีหนึ่งมันก็มาเตือมายับคนไปกิน อ่ามันฮู้ไผ่จะเป็นร้ายต่อไปมันฮู้แจ็คพอตจะไปลงที่ไผ่ อ่าทีนี้เจ้าเมืองเปิ่นก็กลัวกันบางพ่องบางคนก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นเหียพ่องก็บ่กล้ามากล้ามาขาย นะเทศกาลในช่วงปีใหม่แทนที่จะม่วนสนุกสนานม่วนเล่นทุกต่างกินทุกต่างตานการเป็นว่ามีมีเรื่องน่ากลัวนี่นะ อ่านั่นพญาเจ้าเมืองเปิ่นก็อยากจะให้บ้านเมืองสงบเปิ่นก็เลยเป่าประกาศอยู่ว่าถ้าหากว่าไผ นะสามารถจะฮบภาพยักษ์ตัวนี้ได้กำจัดยักษ์ตัวนี้ได้จะมีรางวัลให้อย่างงามหรือแม้แต่จะยกบ้านยกเมืองให้ปกครองเลยเปิ่นก็ยอมเปิ่นหวังจะให้เกิดความปกติสุขหลบเย็นในบ้านในเมืองบ่ให้ยักษ์ตัวนี้มายับไผจีนนี่เนาะ อ่าสองเท่ากันเหล่าให้ฟังที่แต่วงสวรรค์จะได้ถามนะเปิ่นขี้อูเนาะเหล่าให้ฟังหมดอ่าจบ อ่าจบจากการเหล่าก็จบทำผูกนี้พอดีอ่าพ่อแม่ศรัทธาก็มาท่าฟังธรรมต่อในผูกที่หกกันต่อไปเนาะ